วันนี้ปาจะพาเพื่อนๆ มาใช้สิทธิ์ตรวจสุขภาพฟรีกับ AIA Prestige Club ค่ะ ปาเลือกมาที่โรงพยาบาลพญาไท 3 มาง่ายมากๆ เข้าไปข้างในแล้วก็ขึ้นไปที่ชั้น 18 ได้เลย พอถึงแล้วก็ยื่นบัตรตรวจสุขภาพให้กับพี่ที่เคาน์เตอร์ แล้วก็รอคิวแป๊บนึงนะคะ ได้ gift voucher 150 บาทสำหรับทานอาหารมาด้วย บรรยากาศข้างในดีมากๆ นั่งรอคุณหมอตรวจแบบเพลินๆได้เลย วิวจากชั้น 18 ก็เลิศ กินน้ำเยอะๆก่อนเข้าไปตรวจ แอบกังวลเหมือนกันว่าจะเจออะไรไหม พอตรวจเสร็จเขาก็ให้รอผลชั่วโมงหนึ่งปาก็เลยลงมาหาอะไรทาน ทำแผนประกันให้ลูกค้าไปด้วย มาจ้า voucher 150 บาทของเรา ปาได้เป็น salted caramel ice shaken espresso 1 แก้ว นุ่มละมุนมาก ยังไม่ครบชั่วโมง นั่งทำแผนต่อค่ะ ที่นี่มีโล่รางวัลจากหลาย ๆ ที่ แล้วก็มีของ AIA ด้วย เลิศมาก ถึงเวลาฟังผลแล้ว คุณหมอบอกว่าภาพรวมทุกอย่างดี แต่เอาเป็นว่าสุขภาพเราไม่ดีเท่าเมื่อวานแน่ ๆ ตามอายุ ปาแนะนำว่าซื้อประกันให้ครบก่อนมาตรวจสุขภาพดีกว่านะ ไม่รู้จะเริ่มยังไง ทักมาคุยกับปาได้เลย